อืม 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 เฮ้ย พวนพวน พวน หืม ดูแต่ละตัวสินี่ หืม ดูแต่ละตัวสิ หืม เฮ้ย เนาะสายป่านเนาะ สาวด่าง สาวด่างอยู่ตัวเดียว เนาะ สาวด่างอยู่ตัวเดียว เนาะสายป่านเนาะ ด่างอยู่ตัวเดียวค่ะ เนาะ เย้ นู่น ดูเขาดูแต่ละตัวดูแต่ละตัวพ้นพ้นพ้น พ้น เล่นกันเนาะ เนาะสายป่านเนาะ เล่นกันแต่เช้า มาหากันแต่เช้าเลย เนาะ เนาะ เออดูเขาแต่ละตัว หืม ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาหาเพื่อนเนาะ เนาะเนาะสายป่านเนาะ หืม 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 หืมหืม ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาหาเพื่อนนี่นี่ มันเขี้ยว มันเขี้ยวมัน มันเขี้ยวมัน นั่นน่ะ <laughs> มันเขี้ยวเด้อ อืม